เพื่อนๆสามารถสมัครเป็นสมาชิก Wow Story เพื่อรับสิทธิพิเศษและร่วมสนุกกับทางช่องได้แล้วนะคะและขอขอบคุณที่กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ทีมงานเพื่อนๆยังสามารถเลือกซื้อสินค้าจากช่องทางของช่องเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้อีกทางโดยกดเลือกสินค้าที่ตะกร้าใต้คลิปหรือสามารถสนับสนุนทีมงานโดยตรงตามช่องทางนี้ได้เลยค่ะ ดวงตำราจีนของคนเกิดปีชวด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลักษณะนิสัยโดยทั่วไปของคนเกิดปีชวด คุณเป็นหนูที่ชอบเข้าสังคมอยู่รวมกลุ่มกับเพื่อนฝูงเป็นคนฉลาดมีความสุภาพมีมนุษยสัมพันธ์ดีเข้ากับผู้อื่นได้ง่าย แต่การที่จะเปิดใจให้คนเข้ามาคบหากันได้ลึกๆต้องเรียกว่านับจำนวนคนได้ คุณอาจจะดูเหมือนเป็นคนอดทนและไม่กังวลกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวแต่ภายใต้ใบหน้าท่าทางที่ดูสบายๆนั้นคุณค่อนข้างจะขี้กังวลมากทีเดียว คุณชอบความเป็นส่วนตัวและสามารถอยู่คนเดียวได้สบายๆ คุณที่เกิดปีชวดมีความเป็นตัวของตัวเองสูงติดจะดื้อรั้นชอบแก้ปัญหาโดยที่ไม่ต้องมีใครมาสั่งจึงเหมาะที่จะทำกิจการส่วนตัวที่ไม่มีใครมาข่มหรือทำให้ปวดหัว เรื่องความรักคนที่เกิดปีชวดจะเป็นคู่รักที่มีเสน่ห์ถ้ารู้สึกว่าตัวเองได้รับความเข้าอกเข้าใจหรือถ้าให้คำมั่นสัญญาต่อกันแล้วคนเกิดปีหนูก็จะเอาใจเก่งใส่ใจและเป็นคนซื่อสัตย์มาก คุณที่เกิดปีชวดเป็นคนธาตุน้ำซึ่งสัมพันธ์กับอวัยวะไตกระเพาะปัสสาวะกระดูกและหู ความผิดปกติของอวัยวะต่างๆเหล่านี้จะมีผลกับสุขภาพของคุณค่อนข้างมากความกลัวหรือตกใจมากเกินไปรวมทั้งการทานเค็มก็จะส่งผลต่อสุขภาพของคุณมากเช่นกัน คนเกิดปีชวดธาตุทองหรือหนูบ้าน สำหรับผู้ที่เกิดปีชวดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด อายุ สี่สิบเอ็ด ปี ดวงชะตาโดยรวม เจ้าชะตาปีชวดรอบอายุนี้ ปีนี้ในรอบอายุของคุณจะพบผู้ช่วยเหลือ ทำให้หลายเรื่องที่ติดขัดราบรื่นขึ้น ปีนี้นับเป็นปีที่มีโอกาสดีผ่านเข้ามา ดังนั้น คุณควรขยันประกอบสัมมาอาชีพ หมั่นเติมความรู้ให้ทันสถานการณ์ รู้จักเดินเข้าหาโอกาส เมื่อสบช่องทางแล้วก็อย่าปล่อยให้โอกาสทองผ่านไป เพราะในเมื่อการงานมีผู้ช่วยเหลือ ช่วยคิด ช่วยทำ ก็เสมือนเสือติดปีก ผลงานย่อมบังเกิดเป็นทวีคูณ ธุรกิจการค้าเมื่อได้รับแรงสนับสนุน ยอดขายก็ยิ่งขยายตัว ซึ่งหมายถึงการมีเม็ดเงินเป็นรายรับที่เพิ่มขึ้น แม้ในระหว่างปี จะปรากฏดาวร้ายโคจรเข้ามารังควานในเรือนชะตา แต่เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากดาวมงคลเกื้อหนุนอยู่ ทำให้เคราะห์หนักจะกลายเป็นเบา สิ่งสำคัญที่คุณควรทำในปีนี้คือ การหมั่นพัฒนาตนเอง เพื่อความก้าวหน้าของชีวิต เพื่อความเจริญรุ่งเรืองทางธุรกิจการค้า ไม่ควรวิตกกังวลจนมากเรื่อง เมื่อจังหวะเปิด ต้องรีบรุกเดินหน้า แต่อย่างไรก็ดี ในปีนี้ มีสิ่งที่คุณควรระวัง คือการเข้าหุ้นลงทุน หรือการลงทุนในหุ้น การร่วมทุนรายใหญ่ ต้องพิจารณาถึงความสามารถในการลงทุนต่อเนื่อง และควรพิจารณาเงื่อนไขอื่นๆ ตั้งแต่ผู้ร่วมลงทุน และข้อสัญญาปลีกย่อย มิฉะนั้นอาจก่อให้เกิดความเสียหายตามมาในภายหลัง ด้านการงาน การงานของเจ้าชะตา แม้ในภาพรวมปีนี้จะดี แต่เนื่องจากฐานการงาน ถูกดาวร้ายจี้ป่วย หรือดาวแทงข้างหลัง โคจรเข้ามาเล็ง ฉะนั้น ในระหว่างปี เจ้าชะตาจึงควรระวังคนใกล้ชิดบางคน หรือลูกน้อง จะสร้างความเดือดร้อนมาให้ การดำเนินทุกกิจกรรมการงานไม่ควรใจร้อน ด่วนตัดสินใจโดยขาดการไตร่ตรอง โดยเฉพาะในช่วงเดือนไม่ดี ที่การงานของคุณจะติดขัดประสบปัญหาง่าย ได้แก่ เดือนสามจีน สี่เมษายน ถึง สี่พฤษภาคม เดือนห้าจีน ห้ามิถุนายน ถึง หกกรกฎาคม เดือนเก้าจีน แปดตุลาคม ถึง หกพฤศจิกายน และเดือนสิบจีน เจ็ดพฤศจิกายน ถึง หกธันวาคม การเซ็นสัญญาจ้างงาน หรือรับจ้างงาน ควรพิจารณาข้อปลีกย่อยของสัญญาให้ดี ระวังคำพูดหรือการกระทำที่พลั้งเผลอ หรือเกิดจากการไว้ใจ จะทำให้ข้อมูลสำคัญรั่วไหล การลงทุนในช่วงดังกล่าวมีความเสี่ยงสูง ระวังบริวารสร้างความเสียหายมาให้ ส่วนเดือนที่การงานของคุณมีทิศทางความสดใสรุ่งเรืองดี ได้แก่ เดือนสิบสองจีน ห้ามกราคม ถึงสองกุมภาพันธ์ เดือนสองจีน ห้ามีนาคม ถึงสามเมษายน เดือนสี่จีน ห้าพฤษภาคม ถึงสี่มิถุนายน และเดือนหกจีน เจ็ดกรกฎาคม ถึงหกสิงหาคม ด้านโชคลาภ ดวงการเงินปีนี้สดใส จะมีรายรับดี ทั้งกระแสตรงจากเงินเดือน ยอดขาย เงินพิเศษจากงานพิเศษ โบนัส ค่านายหน้า รวมถึงเงินจากด้านลาภลอย ส่วนการลงทุนต่างๆในปีนี้ ภาพรวมค่อนข้างจะราบรื่น เงินปันผลและผลตอบแทนคาดว่าจะได้รับสมใจ โดยเฉพาะช่วงเดือนที่การเงินของคุณสะพัดคล่องตัวดี ได้แก่ เดือนสิบสองจีน ห้ามกราคม ถึงสองกุมภาพันธ์ เดือนสองจีน ห้ามีนาคม ถึงสามเมษายน เดือนสี่จีน ห้าพฤษภาคม ถึงสี่มิถุนายน และเดือนหกจีน เจ็ดกรกฎาคม ถึงหกสิงหาคม ส่วนช่วงเดือนที่การเงินของคุณจะประสบปัญหา และพึงระวังรายจ่ายที่คาดไม่ถึง ได้แก่ เดือนสามจีน สี่เมษายน ถึงสี่พฤษภาคม เดือนห้าจีน ห้ามิถุนายน ถึงหกกรกฎาคม เดือนเก้าจีน แปดตุลาคม ถึงหกพฤศจิกายน และเดือนสิบจีน เจ็ดพฤศจิกายน ถึงหกธันวาคม ที่ห้ามให้ผู้อื่นกู้ยืมเงิน ห้ามเซ็นรับรองค้ำประกันช่วยผู้อื่น ห้ามเล่นการพนันเสี่ยงโชค และไม่ควรโลภมากในลาภที่มิใช่ของตน ด้านครอบครัว ภาพรวมครอบครัวของเจ้าชะตาอายุนี้อยู่ในเกณฑ์ดี ในปีนี้ คุณมีเกณฑ์จะย้ายเข้าเคหสถานใหม่ เป็นเวลาดีสำหรับการซื้อทรัพย์สินราคาแพงที่ชอบ แต่ก็จะมีเหตุหงุดหงิดใจกับเรื่องผู้น้อย ที่จะก่อเรื่องเดือดร้อนมาให้เป็นระยะระยะ ตั้งแต่การทำข้าวของเสียหาย รวมถึงการมือไว หยิบฉวยสิ่งของมีค่า และเกิดป่วยในสภาวะทางจิต อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญ คือพึงต้องดูแลเอาใจใส่ต่อสุขภาพของผู้อาวุโสในบ้านอย่างใกล้ชิด โดยเดือนที่ในครอบครัวของคุณจะเกิดปัญหาความวุ่นวาย ได้แก่ เดือนสามจีน สี่เมษายน ถึงสี่พฤษภาคม เดือนห้าจีน ห้ามิถุนายน ถึงหกกรกฎาคม เดือนเก้าจีน แปดตุลาคม ถึงหกพฤศจิกายน และเดือนสิบจีน เจ็ดพฤศจิกายน ถึงหกธันวาคม ด้านความรัก ด้านความรักของเจ้าชะตาในปีนี้กลับไม่สู้ดี เนื่องเพราะมีดาวเคราะห์ภัย และดาวมารดอกท้อเข้าเพ่งเล็ง ดังนั้น คุณจึงควรตั้งสติและใจเย็น อย่าฟังคำยุยงนินทาให้ร้าย ฟังความด้านเดียวแล้วด่วนสรุป จะพาแตกหักเอาง่ายๆ ทั้งควรระวังเรื่องของบุคคลที่สามที่จะเข้ามา เป็นบททดสอบความรักของคุณ พึงต้องหนักแน่น และควบคุมความประพฤติของตัวเองโดยช่วงเดือนที่คุณควรระวังปัญหาเกี่ยวกับความรักเป็นพิเศษ ได้แก่ เดือนสามจีน สี่เมษายน ถึงสี่พฤษภาคม เดือนห้าจีน ห้ามิถุนายน ถึงหกกรกฎาคม เดือนเก้าจีน แปดตุลาคม ถึงหกพฤศจิกายน และเดือนสิบจีน เจ็ดพฤศจิกายน ถึงหกธันวาคม นอกจากนี้ ในช่วงเดือนดังกล่าวไม่ควรเที่ยวสถานเริงรมย์ ขายบริการ เพราะอาจพลาดพลั้งติดโรคภัย ระวังการเกิดปากเสียงกับคนรักหรือคู่ครอง ไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวของผู้อื่น ด้านสุขภาพ สุขภาพของคุณภาพรวมปีนี้อยู่ในเกณฑ์ดีอาจมีเสียสตังค์ไปกับการรักษาอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆระหว่างปีบ้าง อย่างไรก็ดี คุณควรหาเวลาว่างหมั่นไปออกกำลังกาย จะช่วยให้อาการปวดหลัง ปวดคอ และปวดตามข้อต่างๆทุเลาลงได้ แต่ควรระวังช่วงเดือนต่อไปนี้ ที่คุณต้องดูแลใส่ใจต่อสุขภาพอย่างใกล้ชิด ได้แก่ เดือนสามจีน สี่เมษายน ถึงสี่พฤษภาคม เดือนห้าจีน ห้ามิถุนายนถึงหกกรกฎาคม เดือนเก้าจีน แปดตุลาคม ถึงหกพฤศจิกายน และเดือนสิบจีน เจ็ดพฤศจิกายน ถึงหกธันวาคม ระวังอุบัติเหตุระหว่างการเดินทางสัญจร โดยเฉพาะหลังงานเลี้ยงสังสรรค์ หากมีการดื่มสุรา ก็ไม่ควรฝืนขับรถ จะเกิดอันตรายทั้งต่อตัวเองและเพื่อนร่วมทางตัวเลขมงคลของคนเกิดปีชวด ธาตุทอง ได้แก่ หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด ห้า สาม เก้า แปด วัตถุมงคลประจำปีชวด ได้แก่ พระโพธิสัตว์ภูเสียนทรงช้าง สำหรับบ้านพักอาศัย ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศเหนือ สำหรับร้านค้าหรือที่ทำงาน ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศใต้ ควรตั้งวัตถุมงคลตามทิศที่กำหนด หรือหันหน้าองค์เทพไปทางประตู